ศิลปะว่าด้วยการใช้ชีวิต ส่วนหนึ่งในเนื้อหาของหนังสือวุฒิภาวะ ชีวิตมันคืออะไร มันจะต้องไม่ใช่แค่การแก่ตัว การเจริญวัย แต่มันจะต้องเป็นการเติบโต การเจริญพัฒนา หมายความว่าเราจะต้องมีการเลื่อนไหลลึกเข้าไปเรื่อยๆ ในแก่นแห่งการดำรงชีวิต มันไม่ได้หมายความว่าเราห่างจากความตาย หรือเดินเข้าไปใกล้ความตาย ความตายไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่า การเปลี่ยนเสื้อผ้า การเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ เปลี่ยนจากแบบเดิมไปสู่แบบใหม่ ไม่มีอะไรตายและไม่มีอะไรที่จากไปครับ การเจริญพัฒนาก็ให้เรามองดูต้นไม้จะพบว่าในขณะที่ต้นไม้เติบโตไปสู่ฟ้า รากของมันก็ยังลึกลงไปในดินด้วยเช่นกัน นี่คือความสมดุล ต้นไม้ยิ่งสูงมาก รากของมันก็ต้องหยั่งลึกลงมากด้วยเช่นกัน เป็นไปไม่ได้ที่ต้นไม้สูงใหญ่จะมีรากเล็กๆที่อยู่ตื้นๆ เพราะมันจะไม่สามารถยืนอยู่ได้เลยภายใต้ลมพายุที่รุนแรง